สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Pupae Toys อีกครั้งหนึ่งนะคะ เย้ วันนี้ เป็นตัวพิเศษ limited จาก งาน QTX 2021 ที่ผ่านมาเลยนะคะ มีแค่ 50 ตัวในโลกเท่านั้น รับรองว่าตัวนี้เด็ดมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นของงาน ค่าย FoolsParadise เหมือนเดิมเลยนะคะ Lowfool vs Lowfool EP 2 นะคะ ดองกันอวาเคนกริดนะคะ ตัวนี้จะพิเศษกับตัวก่อนที่ออกมาในปี 2017 ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่เพิ่งได้มาแบบสดๆร้อนๆเลย มีแค่ 50 ตัวเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้าง จริงๆชอบกล่องของค่ายนี้มากเลยนะ แบบทำแล้วแบบดูเป็นแบบ limited มากเลยอะ อันนี้มือเขานะ กล่องใหญ่อยู่เหมือนกันนะ นี่สวยงามมาก เดี๋ยวเรามา unbox กัน
A few moments later.
วิ โอ้ยมีใบ cer ให้ด้วยอ่ะ เจ๋งอ่ะ
Wow.
นี่เดี๋ยวเรามาดู อันนี้ตัวที่ 27 นะคะ มีแค่ 50 ตัวนะคะ เป็นใบ cer Limited Run in QTX 2021 นะคะ นี่มีใบ cer ด้วยอ่ะ เจ๋งมาก ปกตินี่ยังไม่เคยได้ใบ cer จากค่าย FoolsParadise เลยนะคะ อันนี้เป็นใบแรกเลยนะคะ โอ้ถ้าใครที่ได้ pre กับเป้ไปนี่ดีใจด้วยนะคะ ว่ามี 50 ตัวจริงๆ แล้วก็ run number ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าของลูกค้าเนี่ยได้ number ไหนกันบ้างนะคะ รอของกันหน่อยนะคะกำลังส่งมาแล้ว เฮ้ย โห เปิดมาก็รู้สึกแบบ เฮ้ย ได้ใบ cer อะ เจ๋งอะ ดีใจอะ อันนี้นี่ตั้งไว้อย่างนี้เลย เดี๋ยวจะไปเอาเข้ากล่อง
A few moments later.
เดี๋ยวเรามาดูนี่กันก่อนเลย เป็นสีส้มนะคะ เคยเล่นไหมสมัยก่อนอะตอนแบบยุค 90 นะ สมัยเด็กๆ คือแบบชอบไปที่ห้างมากเลย จำได้ว่าตอนนั้นบ้านอยู่แถว เพชรเกษมใช่ไหม ก็เราก็จะชอบไปฟิวเจอร์บางแค เราก็จะไปเล่นเกมกดเนี่ยที่ชั้น 4 ตลอดเลยอะแบบไปเล่นแข่งกับเพื่อน จำไม่ได้แล้วนานมากรู้สึกว่าเด็กๆมากเลยอะแต่ชอบไปเล่นเกมกดมากเลยนะ สวยอะ นี่มีแบบหยอดเหรียญเห็นปะ เหมือนของสมจริงเลย ปุ่มสองปุ่ม ขอให้แบบ งาน QTX ครั้งหน้าหรืองานครั้งหน้ามีตัว Wolverine ออกมาด้วยนะ จะดีใจมากเลย เพราะตอนนี้ตัวธรรมดาของ Wolverine ก็หาไม่ได้แล้วเหมือนกัน เขาก็ยังไม่มีเขาก็ยังขาดอยู่ ใครมีอยากขายก็ติดต่อไปได้นะคะ จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นี่อันนี้เป็น ตู้เกมนะ ต่อมาก็ นี่จะเป็นถาดรองนั่ง นี่ สีส้ม สีส้มนะคะ เป็นก้อนแบบนั่ง เล่นเกม นี่ ก็จะวางแบบนี้ ก็นั่งเล่นเกม ประมาณอารมณ์เป็นเก้าอี้นะคะ ก็มีเขียน Full Fighter 2 นะคะ The Vinyl Collection Full Paradise โอเค เหมือนกันสองข้างนะคะอันนี้ภาษาจีนอ่านไม่ออก ใครอ่านออกก็รบกวนช่วยคอมเมนต์กันข้างล่างหน่อยนะคะว่าแปลว่าอะไร โอเค เรามาดูพระเอกของเรากัน เชอราเฮชราพรานจึง โอ้สวยอ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเอากล่องลงแป๊บนึงนะคะ สวยมาก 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 บอกเลย
บอกเลยว่าสวยมากจริงๆ นี่สวยมากบอกเลย นี่พระเอกของเรา ตัวนี้ มีขายเฉพาะที่งาน QTX ที่เมืองจีนนะคะ นี่ เมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมานี่เองค่ะ ไม่นานไม่นาน โอ้สวยอ่ะ สวย สวยเลย ด้านหลัง มีรอยบากซุปเปอร์เซย่าร่าง3โกคู นี่โกคูโกคู มือขยับได้ด้วยนะ นี่ที่สำคัญ เฮ้ยเจ๋งอะ มือขยับได้ด้วย แล้วก็ตัวเนี้ยที่บอกมันพิเศษตรงที่ว่ามันเรืองแสงที่ผมที่ตาแล้วก็ที่หนวด โอ้ยอยากเห็นแล้วอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวนี้เราให้เขานั่งก่อนนะ นี่แล้วก็ตึ๊บนี่ เพื่อนเห็นไหม ขอปรับมุมกล้อง ขอปรับมุมกล้องนิดนึง โอเค นี่ ให้เขานั่งกดตึ้ง อันนี้ต้องเสียบเข้าไปข้างใน อันนี้จะแนะนำเพื่อนอย่างหนึ่งนะคะ ใครที่มีตัวก่อนหน้านั้นที่ออกมาปี 2017 เป็นตัวนี้แต่สีผมเป็นสีทองเหลืองปกติอะค่ะ หรือว่าตัว ที่เป็นแบบ Full Fighter เนี่ยเขาจะออกมา4ตัวแล้ว ก็คือเป็นตัวผมสีทองนะคะ โกคูแล้วก็วูฟเวอรีนนะคะ แล้วก็จะมีตัวซูเปอร์แมนกับแบทแมนนะคะ 4ตัวเนี้ยเราต้องระวังตรงนี้เวลาที่เอา มืออะค่ะ ใส่เข้าไปในคันโยกเนี้ยค่ะ ตรงจอยเนี้ย มันจะมีปัญหาคือ1หัก เพราะเราใส่แรงเกินไป 2 สีถลอก สีตรงจอยถลอก แล้วก็ สีตรงนิ้วมือเนี้ยถลอกนะคะ อันนี้ค่อนข้างที่จะเปราะบาง คือแนะนำว่าอย่างที่แนะนำทุกๆคลิปก็คือให้เอาไดร์อุ่นๆเป่าก่อนให้มันแบบมีความคลายแล้วก็ยืดหยุ่นนิ่มๆก่อนแล้วค่อยใส่เข้าไปนะคะ อันนี้จะดีกว่า เวลาออกก็เหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้า ปรับดึงเลยนี่หักเลยนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเป้ขอไว้แค่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะฟิตนิดนึง เดี๋ยวลองง้างดูให้ก่อนกันก็ได้ อ่ะได้ง้างนิดนึงได้ โอเค ตำแหน่งก็โอเคนะ ตำแหน่งได้อยู่ นี่สวยนะ สวยนะ อุ้ยแต่แบบรู้สึกแบบ ตื่นเต้นกับใบเซอร์เอ้ย ตื่นเต้นกับใบเซอร์มากเลยโหดีใจได้เบอร์ที่27อ่ะ คือเป็นคนที่ชอบเลข7อยู่แล้วอ่ะ เออดีใจ ดีใจ เดี๋ยวไปเอาไปเข้ากรอบดีกว่า เอาไว้ นี่ ประมาณนี้ จืด จืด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  เคยไหมพอเวลาไปเล่นนะกด เฮ้ยสวยมาก เดี๋ยวเรามาดูกันตอนปิดไฟ ว่าจะเป็นยังไง ว้าว ว้าว เดี๋ยวขออนุญาตปิด iPad ก่อน ว้าว สวยมาก เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเปิดไฟแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเอานิ้วออกก่อน
A few moments later.
เอาแล้วนะ 1 2 3 ตึ้ง เรืองแสงแรงอีกแล้ว ค่ายนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ เรื่องเรืองแสง ยกนิ้วให้เลย ตั้งแต่ตัวก่อนๆแล้ว คือแบบไปดูที่ไปรีวิวตัวก่อนได้นะคะ ที่เป็น XL อะค่ะ ลองไปดูได้นะคะ โหไม่ทำให้ผิดหวังอะแบบ โหเรืองแสงจัดมาก น้องดูดิ เห็นไหมตรงตาหนวดเลยอะยันหนวดยันตา คือแบบเรืองแสงจัดมาก โอ้ยสุดยอดเลยอะ สุดจริงของค่ายนี้ โอ้ยไม่รักค่ายนี้ก็รักค่ายไหนวะเนี่ย สุดจริงสุดจริง เดี๋ยวเราลองมาเปิดไฟอีกทีนึงนะคะ ปึ๊บ เปิดไฟยังสวยอ่ะ คิดดู ปิดไฟสวยกว่าเดิมอีก เท่มากจริงๆ บอกเลยว่า ใครที่พลาด น่าเสียดายสุดๆ คือถ้าพลาดแล้วคือเป้รู้สึกว่าเสียดายมาก ถ้าใครที่แบบชอบดราก้อนบอลแล้วก็ชอบเก็บงานอาร์ตทอยแล้วก็แบบ ชอบตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย คุ้มราคาเนี่ย คือโหเสียดายมาก แล้วมีแค่50ตัวด้วย คือแบบ เสียดายแทนทุกคนเลยอะจริงๆ คือจริงๆเป้ไม่รู้นะว่ามันมีใบ cer ตัวนี้มาให้ด้วยอะว่าแบบการันตีเป็นตัวที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย นี่เพิ่งรู้ตอนที่เปิดกล่องพร้อมเพื่อนเลยนะ ตอนแรกก็ยังงงอยู่กระดาษอะไร คือแบบจะบอกว่าตัวเนี้ยเขาไปขายในหน้างานที่เมืองจีนที่เป็นงาน QTX อะค่ะ ไปขายในเฉพาะแค่ในงานเท่านั้น แล้วคือสั่งจองก็คือเต็มแล้วก็หมดในวันนั้นเลย ถือว่าแบบ limited มากๆเลยค่ะ ตอนนี้ถ้าถามถึงเรื่อง ราคาเนี่ย ราคานี่ ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ limited ด้วย แล้วก็ มีขายเฉพาะในงานด้วย ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 กลางถึง 30,000 แล้วนะคะ ตอนนี้ต้องลองดูนะคะ ราคาต่างประเทศตอนนี้ร้อนแรงมากตัวนี้นะคะ แล้วก็ผลิตเนี่ยคือแค่ 50 ตัวเท่านั้น อย่างตามที่แจ้งเบื้องต้นนะคะ โอ้ย มีใบ cer ให้ด้วยอ่ะ สุดยอด แต่ก่อนหน้านี้ที่มีตัวที่เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเป็นผมธรรมดาที่ไม่ได้เรืองแสงอ่ะ ตัวนั้นอ่ะ ออกมาตั้งแต่ปี 2017 ละ นานมาก แล้วก็ตัวนั้นผลิตประมาณ 398 ตัว ก็หวังว่าค่ายจะทำตัว Wolverine ออกมาที่เป็นเรืองแสงบ้างนะคะ แล้วก็ ทำเป็น limited แบบนี้ด้วยก็ยิ่งดีเลยสำหรับนักสะสมอย่างเรา แล้วก็คนที่ชอบหรือว่าเป็น fan art ของค่ายนี้นะคะ โอ้สวยมากเลยสวยจริงๆ ขอปิดไฟอีกทีนึงได้ไหมชึ่ง สวยมากจริงๆนะคะ ก็ วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่แบบพอรู้ว่าแบบเฮ้ย ตัวนี้มาอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวนี้ต้องแจ้ง ลูกค้าของเป้ก่อนนะคะ ตัวนี้คือเป้สั่งไปนานแล้วนะคะ ก็คือสั่งไปก่อนที่จะเปิดให้พีอีกนะคะ ก็สั่งไปเพื่อที่จะว่าเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูเนี่ยแหละ แต่สำหรับลูกค้าที่พีกับเป้ไปแล้วสั่งกับเป้ไปเนี่ย คือของอ่ะน่าจะมาไม่เกินปลายสิงหานะคะ น่าจะได้ครบกันทุกคน แต่ตอนนี้ก็คือเต็มแล้วนะคะ คือโควต้าเนี่ยเต็มแล้ว แต่ถ้าคนไหนสนใจก็ลอง inbox มาถามเป้ดูก่อนได้นะคะ ก็สอบถามกันมาเบื้องต้นก่อนได้ เผื่อเป้พอหาให้ได้นะคะ ตรงนี้ เฮ้ย รู้สึกตื่นเต้น สวยสวยมาก โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมตัว FoolsParadise Lowfool นะคะ ดองคานาวาเคนนะคะ ตัวนี้กริดนะคะ Limited Run in QTX 2021 นะคะ Limited 50 ตัวใช่ไหม ของใบ cer นะจ๊ะของใบ cer โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น เดี๋ยวต้องไปเอาเข้ากรอบแล้วหลังจากจบคลิปเนี่ยตัดคลิปเสร็จไปเอาเข้ากรอบเลย นี่ค่ะแบบนี้นะเหมือน ผ่านศึก จริงๆแค่เล่นเกมนะแต่ผ่านศึกมาใหญ่หลวงมาก <laughs> จริงๆนั่งเล่นเกมแต่ผ่านศึกมาใหญ่หลวงมาก ซุปเปอร์ไซย่าไหน เบ่งพลังเป็นแสงซุปเปอร์ไซย่าหน่อยสิ งามส่วนวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวตัวต่อไปเป็นอะไรในคลิปหน้าเนี่ยติดตามชมกันได้ในช่องนะคะ หรือไม่ก็ในแฟนเพจ Facebook ก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันนะคะ ฝากให้กำลังใจปูเป้ในการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นตัวไหนติดตามกันได้นะคะ รับรองว่าคลิปหน้าเนี่ยเด็ดแน่นอน
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ ทุกคน บ๊ายบาย